สวัสดีครับ เปิดมาสิพามาเบิ่งศูนย์บัญชาการของเฮานะครับ นี่นะครับ ศูนย์บัญชาการของเฮา เปหนึ่งอันเนี่ยนะครับ บ่ทันถ่ายให้เบิ่งศูนย์บัญชาการอยู่ใต้ฮ่มปานใดนี่นะครับ เปอันที่ 2 เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะครับ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนี่ศูนย์บัญชาการของเฮา คันเฮาอยู่เทิงนี่กะมองได้รอบนะครับเนี่ยเฮาอยู่เทิงนี่เฮาเนี่ยมองได้รอบทิศทั่วทิศทางเลยครับงัวก็สิอยู่ในนี่ละนี่ ศูนย์บัญชาการของเฮานะครับนี่ เปลี่ยนไปตาม ฤดูกาลนะครับ บางฤดูกาลกะแดดสิส่องทางนี้ ก็ย้ายไป ฝั่งนี้ บางฤดูกาลแดดสิส่องฝั่งพุ่นก็ย้ายมาฝั่งทางพี้เนาะครับนี่ตามฤดูกาลของเฮาครับนี่ บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ 6 โมงกว่าๆนะครับอันนี้เฮาก็มาเปิด น้ำใส่ฮางน้ำให้งัวนะครับสองฮางนะครับ เป็นน้ำประปาหมู่บ้านนะครับนี่นะครับ 6 โมงกว่าๆโมงครึ่ง นี่แหละครับ ออกมา เปิดให้ซุมื้อนะครับ ซึ่งสองอ่างนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเยี่ยมแปลง แพงโกล่าต่อนะครับ เนี่ยก็โรงฟางเขา <coughs> กับมื้อละสองก้อนนะครับแต่เหลือหลายเหลือหน่อยพวกผมก็บ่ได้ถามพี่ชาย คาดคะเนโดยสายตาก็ เหลือพอได้กินอยู่ครับ นี่ก็ฮางเฟียงเขานะครับ เดี๋ยวพาไปเขาของเขาก่อน ครับ แปลงนี่ก็เบิดแล้วเด้อครับ แปลงนี่ตัดเบิดแล้ว น่าจะเป็นตัดมื้อวานนี่มั้งครับ นี่นะครับ พอตัดเบิดแล้วเฮาสิสูบน้ำใส่เลยเด้อครับคันมีเวลานะครับนี่เฮาสิสูบน้ำใส่ไปเลย ตัดเสร็จ บ่ว่าสิเสร็จตอนใดก็ตามสูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่เลยปุ๊บขังน้ำไว้ สูบน้ำใส่ก็คือสูบขังเลยเด้อครับบ่แม่นหดพ้อยฝอยๆนะครับ สูบขังใส่ ขังน้ำใส่เสร็จปุ๊บหลังจากนั้น1อาทิตย์ หลังจากนั้น1อาทิตย์ สมมุตินะครับ สมมุติ หลังจากนั้น1อาทิตย์ หญ้าหลังจากที่มันถึงน้ำแล้วมันก็สิยาวประมาณนี้ครับมันก็สิมี ปลายขึ้นมาแน่ล้อมแหลมล้อมแหลมขึ้นมาส่ำนี้ เขาสิสูบน้ำใส่อีกท่วมมือเลยครับ สูบน้ำท่วม แล้วก็หว่านปุ๋ยครับยูเรียหว่านปุ๋ยยูเรีย หว่านบางๆนะครับ บางๆของบางคนก็ บ่คือกันเนาะครับต้นหญ้ามันน้อยอยู่ก็ ถือว่าหว่านอ้อยบางๆให้มันขึ้นนี่ครับจังสมมุติว่าประมาณหนึ่งอาทิตย์ผ่านไปเขาสูบน้ำนี่มันสิอยู่ส่ำนี้ เขาสิสูบน้ำใส่ สูบน้ำใส่ ท่วมยอดเลยก็ได้เด้อครับเนี่ยเพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งสูบน้ำใส่แล้วก็หว่านปุ๋ยยูเรียนำก้นครับที่ว่าน้ำขังน่ะมันสิละลายดีครับแล้วน้ำมันสิขังอยู่มื้อหรือว่า2มื้อเดี๋ยวมันก็สิแห้งไปเองครับหลังจากนั้นมันก็สิยาวต่อไปครับแล้วก็เว้น มือไปอีกเว้นไปอีก2อาทิตย์ ก็อาทิตย์แรกก็ 7 วัน อาทิตย์ที่ 2 14 7 3 21 อาทิตย์ที่ 21 อาทิตย์ที่ 21 หรืออาทิตย์ที่ 28 เนี่ย ให้สูบน้ำแล้วก็ใส่ปุ๋ยอีก ผมก็แนะนำว่าให้ใส่ประมาณอาทิตย์วันที่ประมาณ 21 ถึงบ่เกิน 28 นะครับ 21 ถึงไม่เกินวันที่ 28 เพราะว่าหยังที่ครับ เพราะว่าหญ้า คันได้หว่านปุ๋ยคันเฮ็ดคือจังผมว่าแล้วนั่นน่ะ หญ้ามันสิ มันบ่มีหม่องเปรียบเทียบเนาะเอาง่ายๆคือหญ้ามันสิยาวแล้ว อันนี้คือทายเปรียบเทียบซื่อๆเนาะครับแปลงนี้เนาะนี่คือทายเปรียบเทียบ หญ้า20กว่ามื้อ มันก็สิยาวได้ประมาณจักอีกครึ่งนึงแล้วครับพอกำลังหว่านปุ๋ยลงดีๆนี่แหละ คันปล่อยไว้โดนกว่านั้นนี่ คือมันสิยาวคักแล้วมันหว่านปุ๋ยบ่ค่อยลงแล้วครับบัดทีนี้ มันคือ มันสิเป็นปัญหาในการหว่านปุ๋ยเนาะครับก็เลยบอกว่าให้หว่านน้อยๆแต่ว่า2ครั้งต่อ1รอบในการตัดจังซี่เนาะครับหรือแล้วแต่บางคนก็ไปปรับปรุงเอาเนาะครับ บางคนก็อาจจะนำแต่ทีเดียวเลย พอหลังจากนั้นก็สูบน้ำใส่นี่แหละครับจังซี่ อันนี้ก็สินี่แปลงนี่แปลงนี่แปลงตัดก้อนหมูนะครับผมให้เบิ่งนี่ ผมได้หว่านทีเดียวเด้อครับนี่ปุ๋ยนี่ได้หว่านทีเดียว รอบที่2มันก็บ่ทันนี่ หว่านทีเดียว เบิ่งครับ เบิ่งหญ้า อันนี้ก็สิเข้า30กว่ามื้อแล้วนี่ครับเดือนกว่าเดือน35มื้อละมั้งครับนี่มันพอตัดแล้วเด้ครับนี่มันสิสูบน้ำหว่านปุ๋ยอีกบ่ได้เด้ครับนี่ปุ๋ยมันบ่ลงแล้วเด้ครับนี่ ก็เลยบอกว่าที่มันสั่นๆอยู่นี่สมมุติว่าจังซี่20กว่ามื้อมันหว่านปุ๋ยลงได้ครับแต่ว่า คันเป็นหน้าแล้งแล้วหญ้ามันสิยังงามเร็วครับ คันได้ใส่ปุ๋ยวันที่7กับวันที่21นี่เอาง่ายๆเลย21หรือว่า22 23เนี่ยหลังจากตัดนี่มันสิใส่ได้พอดี หญ้ามันสิบ่ทันยาวปุ๋ยมันก็สิลงฮอดพื้นสูบน้ำใส่มันก็สิลงฮอดพื้นเนาะครับปุ๋ย อันนี้คือวิธีที่ผมใส่อยู่ แปลงผมเนาะครับที่มีหญ้าให้กินตลอดปีแต่ว่าใส่กับหน้าหนาวบ่ได้เด้ครับชะงักนะครับ ของผมก็ หลังจากเกี่ยวข้าวมาแล้วก็3 เดือนนะครับค่อยสิได้ตัดนะครับหญ้าบางหม่องก็ยาวบางหม่องก็บ่ยาวนี่นะครับแปลงนี้ก็รอนะครับรอเพิ่นมาเอานะครับเพิ่นจองไว้แล้วนะครับนี่ พอตัดแล้วเด้ครับนี่หญ้ากำลังพอปลูกครับพอตัดแล้ว บ่มาเอาก็บ่เป็นหยังนะครับผมบ่ซีเรียสแต่ว่าผมจองคิวไว้ให้เพิ่นอยู่เพราะว่าผมสิ ตัดให้งัวกินคือเก่านี่แปลงนี้ก็บ่ทันมีเวลาสูบน้ำอิหยังใส่เด้ครับนี่ฝนตกลิ้นใส่มือ วานนี่ครับ ก็พอได้เกิดเอง นี่จังสิ บ่ทันได้ถือปุ๋ยถือหยังเลยครับนี่แปลงนี่ ตั้งแต่ตัดมานี่ที่จริงเดี๋ยว วันเสาร์อาทิตย์นี้ว่างนี่ครับเสาร์อาทิตย์ที่ฮอดนี่ว่างสูบน้ำใส่ว่านปุ๋ยก็สิได้ว่านรอบเดียวครับแปลงนี้สิได้ว่านรอบเดียว แปลงนี้ก็คือกันนี่ครับสูบน้ำใส่ว่านปุ๋ยก็สิได้ว่านรอบเดียวคือกัน เพราะว่ามัน เฮาเดินท่อเอาท่อลงไปสูบน้ำใส่สระพุ่นเนาะครับ มันก็เลยบ่ได้เดินท่อไว้ ปกติผมสิเดินท่อค้างไว้เนาะครับนี่เนาะครับ เดินท่อค้างไว้ เดี๋ยวผมสิลงทุนเดินท่อค้างไว้ใหม่อยู่ครับนี่ ท่อผมสิเป็นแถวยาวไปพุ่นเลยเลยครับ อยากลงแปลงใดก็คือเปิดเฮ็ดให้มันสบายนะครับ เปิดลงเลย ย่างเปิดวาล์วเปิดวาล์วเลยบ่ได้ติดสปริงเกอร์ติดนี่หยังนะครับ ครับนี่เนาะครับเพิ่นมาซื้อไปเนาะครับ อันที่ขาย นี่นะครับ เอาถ่ายให้เบิ่งก่อนบรรยากาศนี่นะครับ นี่บรรยากาศ ที่ขายไปมื้อนั้นเนาะครับ ประมาณ 30 สอบ เฉลี่ยก็สิ300 โลครับ ขอบคุณลูกค้านะครับ ต่อจากที่ให้เบิ่งแปลงที่ เพิ่นมาตัดไปปลูกประมาณ 30 กระสอบหรือ 300 กิโลแล้วนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เมื่อกี้เนี่ย เพิ่นก็จองไว้แล้วเนาะครับ เดี๋ยวเพิ่นอาจสิมาเอามื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหละ แต่ผมก็ไปทำงานเดี๋ยวให้พี่ชายเป็นคนเบิ่งไว้นะครับ เพิ่นจองไว้ประมาณ ไร่หนึ่ง เดี๋ยวไร่หนึ่งก็สิมีเหลืออยู่ครับอยู่นี่ก็สิประมาณจักประมาณ 30 กว่าสอบ 40 ได้อยู่ดอกครับเนี่ย แล้วนั่นก็สิงัวเฮากินเดี๋ยวคันเพิ่นบ่มาเอาจังใดก็สิคอยอัน ว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับบัดที่นี่สิพามาเบิ่งหญ้าแพงโกลาที่พื้นที่เฮาปลูกไว้ไร่หนึ่งนี่ครับ ที่เฮาปล่อยงัวแทะเล็มแล้วก็ผ่านแล้งนะครับบ่ทันได้ผ่านแล้งนะครับหมายถึงว่าปล่อยงัวแทะเล็มเลยบ่ได้ ล้อมรั้วแล้วก็บ่ได้ให้น้ำให้ปุ๋ยเนาะครับนี่เบิ่งเฮาย่างพามาเบิ่งนี่ เป็นจังไดครับพาสำรวจเบิ่งเลยเด้อครับเนี่ย นี่เนาะครับเป็นแปลง1ไร่ทำเป็นล็อก5ล็อกนะครับ ล็อกละ บ่ฮอดงาน โอ้ใหญ่หนึ่งงานหนึ่งใหญ่หนึ่งอยู่เนาะครับนี่ครับสิเป็นประมาณนี้นะครับ ปล่อยงัวแทะเล็มซุมื้อเนาะครับเพราะว่าหม่องหันสิเป็นเนี่ย เดี๋ยวเฮาสิพายางไปเบิ่งหม่องงัว เดินเข้าเดินออกงัวมันเดินออกมานี่เนี่ยมันก็ย่างลงไปกินหญ้าอยู่ทุ่งนาอยู่ครับนั่นก็สิอ้อมลงไปพุ่นเนาะครับเนี่ยมันก็ย่างผ่านมานี่แหละยามแลงก็สิขึ้นมาเล็มอยู่นี่นะครับนี่ เป็นหญ้าแพงโกลาเดี๋ยวผมแพนลงไปเบิ่งไกลๆนะครับ ที่มันบ่กินนี่คือมันอยู่ที่ กองขี้มันนะครับคันอยู่กองขี้มันสิบ่กิน วิธีบ่ให้งัวกินหญ้าเจ้าของคือ เอาขี้มันมาผสมน้ำแล้วก็หดครับ มันสิบ่กินแต่ว่ามันสิย่างยำซื่อๆบ่ตายเด้ครับนี่ครับนี่คือเหงา ยังเหลือเด้ครับนี่หน้าฝนนี่รอเบิ่งหน้าฝนครับตึ๊บนี่เบิ่งไกลๆนี่ครับนี่ บ่ได้หดน้ำหดทีเดียวตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่ผมเคยถ่ายเบิ่งผมก็จำบ่ได้ บ่มีหญ้าครับยามแล้งกับพ่อได้มาเล็มอยู่ฝนก็บ่ลง ลิ้นพ่อน้อยๆนี่ก็บ่มีผลนี่ครับพายางเบิ่งครับทาทั่ว ตอนนี้นี่เหลียวบ่เห็นหญ้าแพงโกลาเนาะครับว่ามันตายแล้วเดี๋ยวรอถ้าเบิ่งเนาะครับรอถ้าเบิ่งตอนหน้าฝนหน้าฝนนี่คือผมต้องล้อมนะครับล้อมแล้วก็ขังงัวไว้ฟังอยู่ในที่เคย ขังไว้ตลอดนะครับนี่ เดี๋ยวผมพายางมาเบิ่ง ผมก็บ่ทันได้ปรับปรุงเนาะครับหมายถึงว่า ปีนี้เอารถแมคโครมาเคลียร์พื้นที่เคลียร์ดินไป ต่อเติมบ้าน ก็เลยบ่ทันได้เคลียร์นี่หม่องนี้ก็สิเอารถไถเข้ามาปรับพื้นที่เนาะครับถ่ายเบิ่งก่อนหม่องนี้ก็สิเอารถไถเข้ามาปรับพื้นที่เป็น คันคูคือเก่าเป็นรูปทรง แปลงคือเก่านี่นะครับงัวมันปล่อยลงมานี่แล้วมันสิย่างผ่านมานี่แหละครับนี่ย่างมานี่ แล้วก็ลงไปพุ่นพอยามแลงมันย่างขึ้นมาก็สิหากินเล็มนำหมู่นี่แหละ ฮอดหน้าฝนเฮาก็สิล้อมไว้เนาะครับตรงนี้ล้อมเฮาก็สิล้อม งัวก็สิเข้าบ่ได้เฮาก็สิล้อมแล้วก็ให้น้ำให้ปุ๋ยคือเก่าตามสเต็ป เบิ่งจังซี่นี่เบิ่งไว้นะครับคลิปนี้เบิ่งจังซี่บ่มีหญ้าเด้ครับบ่มีหญ้าแพงโกลาแต่บ่แม่นเด้ครับบ่ตายเด้ครับนี่ ไม่ตายนะครับ วันไหนวันมื้อใดที่มีน้ำมีปุ๋ยใส่นี่ แตกเงางามอย่างเดียวครับ เดี๋ยวให้มาถ่ายความคืบหน้าเบิ่งอีกทีหนึงนะครับเดี๋ยวมาเบิ่ง หม่องที่มีขี้งัวนะครับเอาง่ายๆเลยนี่ เดี๋ยว อันนี้บ่ นี่นะครับ ถ่ายเบิ่งแกจะ นี่คือกองขี้วัว เฮาเลี้ยงงัวเฮาจะไปนี่นะครับ เอากระลางมือนี่เป็นหญ้าแพงโกลานะครับหญ้าแพงโกลา เป็นเงา งัวสิบ่กินอันนี้คือเป็นขี้กองขี้ธรรมชาตินะครับ ที่มันมาเล็มแล้วมันก็อันนี้ใส่ พื้นที่นี่แปลงหนึ่งนะครับแห้งนะครับแห้ง ปล่อยไปเลยนะครับ รอ ปล่อยไปเลยเนี่ยคือจังพวกนี้แหละครับเนี่ยผมซูมไปเบิ่งไกลๆเหลียวหากับมีแน่เป็นเงาเป็นต้นเป็นกอจังมองนี่ จังมองนี่ลามเนอะนี่เรื่อย ผมบอกไว้เลยครับว่าตาติดเนาะครับว่าตาแพงโกลามันเกิดเนาะครับ มันสิเกิดหน่อยเกิดหลายก็ขอให้เกิด เดี๋ยวมันก็เต็มพื้นที่เองครับเฮาตัดไปเนี่ย บ่จำเป็นต้องว่า ต้องปลูกแบบให้เกิด ทุกเซนติเมตรโอ้บ่แม่นครับจังซั่นก็บ่แม่น ปลูกได้คือยังดำนานี่ดีครับเอาเคียงดำนาเป็นต้นแบบเลยครับนั่นแหละครับปลูกห่างๆ30เซนก็ได้เนี่ย เกิดครับพอเกิดแล้วเดี๋ยวมันแตกแขนงเองครับนี่ อันนี้เป็นแปลงที่พี่ชายเอาปุ๋ยคอกนะครับปุ๋ยคอกคือขี้งัวแห้งอยู่ในคอกเข้ามา ยายให้นะครับนี่ครับนี่ ซึ่งแบ่งจากใส่ไร่นาแล้วนะครับคันเฮ็ดจังซี่ได้ทุกแปลงนะครับนี่ คันเฮ็ดจังซี่ได้ทุกแปลงนี่รับรองนี่ หญ้านี่บักอย่างงามเลยครับฮอดหน้าฝนนี่ อันนี้เขาแปลงที่4แล้วเด้ครับที่พายางมาเบิ่งนี่ หญ้าครับแห้งก็คือกันจังซี่แหละครับโล้นๆ เล็มไปรอดแล้งพอรอดแล้งครับ นี่แหละ ถ้าเบิ่งพัฒนาการตอนมีฝน ตอนมีน้ำมีปุ๋ยนะครับถ่ายให้เบิ่งแห้งๆจังซี่ ผู้ใดก็ว่าโอ้ยมันแม่นบ่ล่ะมัน คือบ่นี่ครับ มันต้องแม่นแม้ครับเพราะว่าคนเพิ่นเฮ็ดให้เห็น ก่อนเฮาหรอแหมเพิ่นบ่เคยเห็นไหมเฮาเคยเห็นมาแล้วไหมครับ อันนี้พี่ชายก็กำลังสิปรับปรุงล้อมหัวนะครับจากที่เสาไม้ที่เฮาหามานะครับซื้อมาบ่มันหามานะครับซื้อมา โดยการกำลังตกแต่ง ตัดเศษวัชพืชออกอยู่นะครับย้อนแสงแหน่จักหน่อยตอนเช้าให้เบิ่งบรรยากาศเช้าๆนะครับ 6 โมงกว่าๆก่อนสิไปเฮ็ดงาน แปลงนี้เขาถ่ายให้เบิ่งแล้วต้นครับเนี่ยเอาเบิ่งก่อนเนี่ย ในความที่แห้งก็ยังมีความที่ถ้ามีขี้วัววัวมันก็จะไม่กินมันก็จะเป็นเนี่ยมันสิไหลนะครับนี่ไหลไปเขาคือ ถ้าไม่อยากให้คันไม่อยากให้งัวกินกับผสมเอาขี้งัวมาผสมน้ำหดครับ งัวดมมึงแล้วมันถือกินมันก็บ่กินนะครับ มันก็สิบ่กิน แปลงนี้ก็ถือว่าเกิดหลายเนาะครับคันให้ดีก็คือต้องสูบน้ำมาใส่เนาะครับแต่ผมบ่มีเวลาเนาะครับผมก็ต้องทำงานประจำ สูบน้ำมาใส่นี่ก็คือต้องได้เดินทอเนาะครับ ต้องได้เดินทอมาไว้ เดี๋ยวรอบนี้ ผมสิเฮ็ดเดินทอมาไว้ ถาวรเนาะครับถาวรแล้วก็เปิดวาล์วเอา สิสะดวกต่อการ ใส่งานของผมดีกว่า นี่ปอกปองทางงัวเข้ามานะครับเนี่ย งัว มาแล้วมันก็จะมาออกกันออกปองนี่เวลาเขาปล่อยนะครับแต่เวลาหน้าฝนเขาก็จะปล่อยจำกัดให้อยู่เฉพาะตรงนี้นะครับ ในพื้นที่บริเวณ3ไร่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เกี่ยวหญ้าให้มันกิน นะครับ อันนี้คือวิธีการ ของเขาวิธีการ แนวทางในการเลี้ยงงัวของ คอกผม คือสิเลี้ยงโดยการเป็น งัวต้นน้ำนะครับเลี้ยงลูกขาย โอเคครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ